จริงๆต้องบอกก่อนว่าการดูแลลูกหนี้ที่มีขีดความสามารถในการชำระหนี้ได้น้อยลงเนี่ยมันมีหลากหลายวิธี
ค่ะ
พักต้นพักดอก พักเฉพาะต้นจ่ายดอก จ่ายแต่ดอกพักทั้งสองอย่างนะแล้วก็ลดดอกเบี้ย
ค่ะ
นะแล้วก็ยืดอายุเวลาในการชำระหนี้อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยคราวนี้เขาก็ต้องมาดูว่าเขาเหลืออะไรที่ยังทำได้
ค่ะ
มาตรการล่าสุดที่ออกมาวันนี้ของทางธนาคารประเทศไทยเอาเริ่มต้นอันแรกก่อนอะอันแรกก็คือ
การรวมหนี้
เอาเอาเอาแรกก่อนอันแรกเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคนที่เขาชำระหนี้แล้วเขาอยากจะชำระก่อนกำหนด
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาเรียกว่า prepayment น่ะคุณนุ่นอาจจะคุณนุ่นคงทราบนะนะ
ค่ะ
คือถ้าสมมุติว่าเรากู้ซื้อบ้านเนี่ยเขาจะกำหนดไว้เลยนะว่าคุณห้ามโปะหนี้ใช้หนี้หมดก่อนสามปี
อืม ในสัญญาจะระบุไว้
จะระบุไว้ถ้าคุณหมดก่อนสามปีเขาจะปรับ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดเงินกู้
ค่ะ
ที่คุณไปกู้ไว้
เดี๋ยวแบงค์เขาไม่ได้กำไร
เออแบงก์ก็คำนวณแล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาปล่อยสินเชื่อไปรายนี้เขาควรจะได้ดอกเบี้ยทั้งหมดเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ในระหว่างทางมันมาไม่ถึงเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเขาอาจจะขาดทุนกำไร
ค่ะ
เขาก็เลยปรับซึ่งถ้ามองกันในแง่ของความเป็นจริงนะคือลูกหนี้เขาใช้หนี้ได้เร็วกว่ากำหนดนี่
อืม
มันน่าจะดีกับเจ้าหนี้
ค่ะ
แต่เจ้าหนี้ก็มีข้อเกี่ยงงอนว่าเฮ้ยคุณมาใช้หนี้ก่อนกำหนดที่ผมเสียรายได้ที่ผมคาดการไว้ที่ผมคำนวณไว้อะไรไว้ก็เลยปรับ
ค่ะ
อันนี้บอกมาเลยว่า
ห้ามเรียกเก็บค่าปรับจากการไถ่ถอนสินเชื่อก่อนครบกำหนดนะคะ อันนี้สำหรับสินเชื่อส่วนบุคคล ภายใต้การกำกับและสินเชื่อรายย่อย เพื่อการประกอบอาชีพ ภายใต้การกำกับ อันนี้ให้เป็นการชั่วคราวค่ะ จะมีผลบังคับใช้เนี่ยจนถึง
จนถึง
สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
สองปี
ค่ะ
ปีครึ่งเอ๊ะสองปี
ปีนี้หกสี่
หกห้าเต็มเลยหกห้าเต็มปีหกหกเต็มปีสองปีสองปีแต่อันเนี้ยคนส่วนใหญ่ไม่ได้ประโยชน์หรอก
สองปี ค่ะ
เพราะขณะนี้มันไม่ใช่ปัญหาอยากใช้หนี้ก่อน
อืม
ปัญหามันคือรายรับไม่พอรายจ่ายไอ้โทษรายรับรายได้ไม่พอที่จะชำระหนี้เท่าที่มีอยู่
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้วิธีที่เหลือนี่ก็อาจจะมีส่วนช่วยได้นะ
คือการรวมหนี้นั่นเองค่ะอาจารย์และ
คือการรวมหนี้เนี่ยคือว่าหนี้มันมีเยอะ
หนี้บ้าน หนี้บัตรเครดิต
เออ
อ่า อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะคะ
เออเออคือเอาหนี้มารวมกัน
ค่ะ
การเอาหนี้มารวมกันเนี่ยนะก็ต้องบอกก่อนว่า คือหนี้มันมีดอกเบี้ยไม่เหมือนกัน ถ้าคุณเอามารวมกันเนี่ยมันจะต้องจัดการให้มันอยู่ในภาวะที่ชำระหนี้ได้เอาอย่างยกตัวอย่าง
ค่ะ
เอ่อ หนี้บ้านแล้วก็มีหนี้อย่างอื่นด้วยนะบัตรเครดิตบัตรเงินสดอะไรเนี่ยเอามารวมกันแต่มันจะไม่ต้องมีการกำหนดว่ามันจะบวกได้เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ อ่ะ สมมุติเป็นกรณีที่สถาบันการเงินเนี่ย คุณมีสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยอยู่แล้ว
เออ
ก็จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยสำหรับสินเชื่อที่อยู่อาศัยนั้นเนี่ยได้ไม่เกินอัตราดอกเบี้ยตามสัญญาเดิมค่ะ
โอเคอันนั้นถูกต้อง
ส่วนในกรณีที่รับ
ที่เอาหนี้มารวม
อ่า ที่ อ่า ส่วนในกรณีที่รับโอนสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยหรือว่า รีไฟแนนซ์ เนี่ย เอามาจากสถาบันการเงินอื่น สถาบันการเงินสามารถกำหนดอัตราดอกเบี้ยตามความเสี่ยงของลูกหนี้ได้ค่ะ
อืม
ส่วนสำหรับสินเชื่อรายย่อยประเภทอื่นที่นำมารวมหนี้ด้วย เขาให้กำหนดอัตราดอกเบี้ยได้ไม่เกินอัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยที่เป็นอัตราที่ใช้หลังการส่งเสริมการขายก็คือบวกร้อยละสองต่อปีซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อรายย่อยโดยทั่วไปอย่างมีนัยยะ
อือฮึ อ่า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 อันเนี้ยเพราะสินเชื่อรายย่อยสินเชื่ออะไรเนี่ยมันอาจจะมีอัตราดอกเบี้ยที่จะต้อง
ค่ะ
ที่จะต้องชำระเนี่ยแพงกว่า
อืม
อันนี้ก็เป็นประเด็นเรื่องเปิดช่องทางให้มีการรวมหนี้
ต่างสถาบันก็ได้ เอามารวมหนี้เป็นสถาบันเดียวก็ได้
อ่าคราวนี้เออคราวนี้คือจะคือต่างสถาบันมันก็เหมือนรีไฟแนนซ์
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดช่องทางให้ทำได้
ค่ะ
แล้วก็ แต่เดิมเนี่ยก็จะเน้นภายในธนาคารนั้น ธนาคารก็ไม่อยากเสียลูกค้านะ
ค่ะ
เออตอนนี้ก็กลายเป็นว่าเอาธนาคารแต่ละธนาคารว่ากันล่าสุดก็คือว่าเอามารวมกันได้จากหลายธนาคาร
ค่ะ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นช่องแต่มันจะทำให้รู้นะ ว่าคุณหนี้มากหนี้น้อยขนาดไหน
แต่ก็ต้องเป็นลูกหนี้ที่มีหลักประกันประเภทสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะ
ใช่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 คือคือจริงๆอ่ะลูกหนี้ที่เป็นสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยเนี่ย ถ้าพูดถึงในแง่ของผู้ที่เป็นลูกหนี้เนี่ยเขาไม่อยากผิดนัดชำระหรอก
ใช่ค่ะ
เขาไม่อยากไม่ผ่อนไม่ไหวหรอกถ้าทำได้เนี่ยเขาพยายามจะรักษาตรงนี้ไว้ซึ่งบางทีเนี่ยอาจจะผิดนะ
ค่ะ
คือเขาไปเบี้ยวหรือไปชักดาบ หนี้สินเชื่อส่วนบุคคลที่ดอกเบี้ยสูงหนี้อย่างอื่นที่มันดอกเบี้ยสูงเพื่อที่จะรักษาบ้านไว้แต่ไอ้นั่นน่ะเวลาดอกมันพูนพูนพูนเนี่ยมันยากเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
การเปิดช่องทางให้เอามารวมเพื่อที่จะอยู่ในวิสัยกฎกำหนดดอกเบี้ยให้มันไม่ไม่ไม่ทารุณมากแล้วก็ทำให้เขาไม่ผิดนัดชำระเนี่ยก็ช่วยได้ทางหนึ่ง
ค่ะ แต่ว่าเขาก็จะมีเงื่อนไขอยู่เนี่ยนะคะว่าลูกหนี้เนี่ยก็สามารถรวมหนี้ได้ไม่เกินมูลค่าของหลักประกัน
อ่ะ
แต่ถ้าหากยอดหนี้ของสินเชื่อรายย่อยเนี่ยสูงกว่ามูลค่าหลักประกัน
อืม
อันนี้สามารถขอรวมหนี้ได้บางส่วนได้
อ่าอ่าอันนี้ผมผมพูดในหลักการคร่าวๆนะคือแต่ว่า
ค่ะ เราต้องไปติดต่อสถาบันการเงินนั้นๆของเรา
ใน ในในแง่รายละเอียดของการดำเนินงานเนี่ย หนึ่งความพร้อมของลูกหนี้ สอง ความเกื้อกูล หรือว่าความเอาใจใส่ของเจ้าหนี้
ค่ะ
อันนี้ แบงก์ชาติต้องเป็นคนช่วยดูนะเพราะว่าผลรวมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดีต่อสถาบันการเงินโดยรวมเพราะถ้าเกิดว่า ลูกหนี้ยังชำระหนี้อยู่ชำระดอกเบี้ยอยู่เนี่ยมันไม่เป็นภาระกับเจ้าหนี้สถาบันการเงิน
ค่ะ
ที่จะต้องเอ่อตั้งสำรองค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญในกรณีที่เกิดว่าเป็นหนี้ที่มีปัญหา คือมันก็ได้ด้วยกันทุกฝ่ายแหละแต่ในท้ายที่สุดผมต้องบอกก่อนนะว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องหนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพักชำระหนี้ไม่ว่าจะเป็นการปรับโครงสร้างหนี้ไม่ว่าจะเป็นการรวมหนี้ไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางด้านค่าบริการเรื่องการกำหนดอัตราดอกเบี้ยอะไรก็ตามทีให้มันเป็นธรรมอะไรก็ตามทีเนี่ยอันนี้มันเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุหมด
ค่ะ อืม
ปัญหาต้นเหตุมันอยู่ที่ว่าเขามีรายได้ไหมเขาจะมีรายได้ก็ต้องมีงานทำ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาไม่มีงานทำหรืองานน้อยลงหรือรายได้น้อยลงเนี่ย ให้คุณปรับโครงสร้างหนี้ให้ตายคุณพักชำระหนี้ให้ตาย
<chuckles> ค่ะ
มันก็แก้ปัญหาไม่ได้
เอาเป็นว่าในช่วงนี้เขาก็ออกมาช่วยประคับประคองไปก่อนนั่นเองเนี่ยนะคะ